รอและไม่ต้องยาน
เอาละท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้นะฮะก็ใกล้ถึงเวลานะครับกับการสัมภาษณ์สดศิลปินทั้งสองคนนะทั้งโบและรอนเอฟฟ่าเองวันนี้นะครับ ตอนนี้นะฮะเรียกได้ว่าทั้งสองคนที่มาถึงแล้วนะฮะแล้วก็ผม เห็นแล้วว่า สาวคนแรกวันนี้เนี่ยสวยมากๆ แล้วก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับกับ Gift Angel Meet and Greet with เอ เอฟ วันนี้ที่ตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์นะครับ โอเคนะคงจะพร้อมแล้วนะครับ แล้ววันนี้ครับขอต้อนรับสาวสวยคนแรกครับ สวัสดีครับโบคร
สวัสัดีค่ะ
บ มาถึงแล้วสดๆร้อนๆเลย
กำลังจะถ่ายรูปแล้วรีทวิตไม่ทันพอดีเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ไม่ทันเลยหวังว่าทุกคนยังฟังอยู่นะคะ
<laughs> นะฮะต้อนรับโบอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่มาตอนนั้นกับเนสแล้วก็พี่กี
ใช่ค่ะเมื่อไม่นานมานี้เองบทโชคดีมากถือว่าได้มาอุดรบ่อยประมาณนึงเลยปีนี้ได้มาหลายครั้งมาก
นะฮะ ใช่ มาถึงนี่ ทานอะไรบ้างหรือยังครับ
โอ้โห จัดเต็มค่ะเมื่อวานเมื่อวานก็
จัดเต็ม
มื้อแรกมาถึงก็ทานส้มตำมื้อที่สองมาถึงก็ทานไปทานแหนมเนืองเมื่อเช้าก็ทานต้มเส้น
อื ม อ่า
ถึงแล้วค่ะถึงอุดรแล้วค่ะ
ถึงแล้วถึงอุดรแล้วนะฮะ
พร้อมที่จะกลับได้อย่าง happy แล้วค่ะ
<laughs> นี่วันนี้เนี่ยเห็นว่ามาครั้งนี้มาพิเศษนิดนึงนะฮะ มีเอ่อ ของมาฝาก มีซิงเกิลใหม่มาฝากชาวอุดรด้วยใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เพลงอะไรครับผมวันนี้
ชื่อว่าเพลงรอตรงนี้อย่างเดียวดายค่ะ
ครับผมซิงเกิลนี้พูดนิดนึงเนื้อหาเป็นยังไงบ้างครับ
เออเป็นเพลงเกี่ยวกับคนเหงา <coughs> โทษค่ะ
<laughs> โอเค ตอนนี้นี่ผมรู้ว่าสภาพอากาศของเราเนี่ยออกจะเหมือน阿拉斯ก้านิดนึงนะฮะ <laughs> เย็น
เป็นเพลงเกี่ยวกับคนเหงาเหงาที่โสดอ่าแล้วก็แบบว่า
ครับผม อ่า
feel ประมาณ เวลาคนเราโสดเราก็จะแบบอยากมีใครเคียงข้างอยากมีคนโทรหาอยากมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมืคะ
อืม อ ม
ก็เพลงนี้ก็ประมาณนั้นว่าเออเราโสดเราเหงาเราเหนื่อยกับการอยู่คนเดียวแต่ว่า เออ ลึกๆแล้วเราก็ยังยังเชื่อว่าคนคนนั้นน่ะมีอยู่แต่ว่าเรายังไม่เจอเขาเท่านั้นเองเพราะว่ามันจะมีท่อนที่บอกว่าเนี่ยไปแบบเหนื่อยกับการอยู่คนเดียวก็จริงนะแต่ว่าช่วยไปกระซิบบอกข้างๆหูคนคนนั้นให้รู้หน่อยว่าแบบฉันจะอยู่ตรงนี้นะ
ครับ อื ม
อะไรประมาณเนี้ย
นะฮะอันนี้ก็เป็น อ่ะโบมีส่วนร่วมอะไรกับเพลงนี้บ้างครับ ในการเนื้อร้องทำนอง
เอาจริงๆ แทบจะไม่มีเลย <laughs> อ่าส่วนใหญ่เอ่อเนื้อร้องไม่มียิ่งไม่มีใหญ่เลยค่ะไม่มีเลยค่ะแล้วก็ที่มีก็คงเป็นการดีไซน์การร้องบ้างแล้วก็มีการดีไซน์
<laughs> จะเป็นส่วนเนื้อร้อง ฮะ อ่า
improvise บ้าง
ครับผม เพลงนี้เนี่ยเราเห็น เอ็ม วี แล้วนะฮะ รู้สึกว่ามีนางเอกหลายคนมาก
ใช่เยอะมากเหมาะกับคลื่น Gift Angel เพราะว่าเราใส่เสื้อสีขาวกันคนทั่วหน้า
นี่เป็นนางฟ้า พูดถึง เอ็ม วี นี้นิดนึงครับ ถ่ายทำกันยังไงแล้วมีคอนเซปต์ของ เอ็ม วี ยังไง
เอ็ม วี นี้ก็คอนเซปต์ก็คือเป็นตัวแทนผู้หญิงโสดค่ะแล้วก็เอ่ออย่างบางคนอาจจะทำงานเยอะจะไม่มีเวลามีแฟนหรือว่า
ครับ อ่า อืม
<coughs> เอ่ออาจจะ เขาเรียกอะไรมีเพื่อนที่มีแฟนเราแบบเห็นคนอื่นแล้วเขารู้สึกว่าอยากมีใครสักคนบ้างอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่า <coughs> สุดท้ายแล้ว ก็เอ่อก็รู้ว่า จริงๆ คือจริงๆที่อยากจะสื่อนะคะว่าให้คนคนคนให้ทุกคนทุกคนมีความเชื่อว่า
ครับ
คนเรามันเกิดมายังมีใครสักคนอยู่ บางทีเราคิดว่าเราอยู่คนเดียวแต่จริงๆแล้วอ่ะ
เออ
อาจจะมีคนแอบดูคุณอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัวอาจจะแอบปลื้มคุณอยู่ก็ได
อา อาจ อาจจะมีอยู่
้
แต่ว่าเรายังไม่เจอ
ใช
อาจจะแบบว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
่ เออ
บนทางรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเดินสวนกันเขาอาจจะเขาอาจจะแอบมองคุณอยู่ แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัวไง
ใช่ อาให้ฝากถึงนิดหนึ่ง
อืม
ฝากถึงสาวโสดทุกวันนี้ที่กำลังตามหาไม่เจอเนี่ยนะครับ โบมีเคล็ดลับยังไงบ้าง ฝากถึงสาวโสดตรงนี้
เอ่อ เคล็ดลับเหรอคะก็ มันไม่มีเคล็ดลับอะไรหรอกเพราะว่าของอย่างนี้มันไม่ได้มีแบบว่าทริคว่าจะจะไปหาคู่ยังไงมันไม่ได้มีแบบว่าตำราว่าวิธีหาคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แค่ว่า
เออ <laughs> เออ เออ
เออบอกว่าเป็นตัวของตัวเองแล้วก็รอเวลาละค่ะแล้วก็สักวันหนึ่งสักวันหนึ่งจะเจอคนที่ใช่แล้วก็ถึงเวลามันจะรู้เองว่านะไม่ต้องไปขวนขวายยิ่งขวนขวายยิ่งไม่เจอ
ครับ อืม อืม นี่นะ ถือเป็นซิงเกิลล่าสุดด้วยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเมื่อ สอง สัปดาห์ก่อนเขาขึ้นชาร์ตของเราใน Top สิบ ด้วยนะครับ เพลงนี้นะครับ
จริงเหรอคะ
ครับผมก็ยินดีด้วยนะ
เย้ขอบคุณค่ะ
นะครับ จะมี
ก็หวังว่าจะโทรมาขอกันเยอะๆนะคะ
อา มี มีครับ เพราะเพลงนี้เนี่ยหลายคน เอ่อ อย่างน้องหลายคนที่เขาชื่นชอบเนี่ย ก็ เอ่อ บอกว่า เออ เพลงนี้เนี่ยฟังแล้วจริง ๆ เอ๊ะ เพลงของใคร อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
อา แบบว่าเหมือนกับว่าเนื้อหาของเราเนี่ยมันไปโดนใจกับคนที่ยังไม่มีแฟน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ feedback feedback <coughs> คนที่พูดมาก็จะบอกว่า
อืม
เนื้อโดน
ครับ
คนจะชอบเนื้อหาเพลงนี้มากเลยค่ะ
อืม นะครับ แล้วพูดถึงผลงานอื่นนิดหนึ่ง ช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ?
ช่วงนี้เหรอคะมีละครเวทีค่ะที่กำลังซ้อมกันอยู่ก็เอ่อเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์
ครับผม อา ครับ
The Musical มาลอนก็เล่นด้วยค่ะก็
อื ม
เอ่อน่าจะเริ่มเล่นกันปลายมกราถึงกุมภาถึงปลายกุมภาค่ะประมาณเดือนหนึ่งก็
ครับ
ใครที่อยากจะไปดูนะคะจองตั๋วกันไปดูรอรอติดตามรายละเอียดเรื่องจองตั๋วอะไรด้วยค่ะแล้วก็
เออ ครับ
มีเดี๋ยวมีละคร <clears throat> ที่กำลังจะเปิดกล้องเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะแต่เดี๋ยวรอรอติดตามชมค่ะว่าเป็นเรื่องอะไร
ครับ พูดถึงละครนะ เพิ่งจบไปแล้วเรื่องหนึ่งนะครับ
ใช่ เรื่อง
คุณชายรณพี
อ่าใช่ใช่ไอ้ครั้งที่เราที่บอกมายังไม่ออกใช่ไหมคะยังไม่ออนตอนนั้นถ่ายอยู่ใช่ไหม
ตอนนั้นยังไม่ออก ตอนนั้นตอนนั้นอ่า ตอนนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่ สาม ของซีรีส์นี้ อา
อืมใช่ใช่ตอนนั้นคือพุทธิพัฒน์ใช่ไหมคะอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ตอนนี้จบไปแล้วค่ะก็
อา เป็นไงบ้าง feedback ครับ อา ตอบรับ
ดีมากค่ะโหไปไหนคนก็จะจันกระเพาะจันกระเพาะอะไรเงี้ยเออคนคนก็จะชอบ
อืม <chuckles> นี่ เมื่อสักครู่นี้มีเห็นถ่ายรูปกับเจมส์มาร์ด้วยนะ
ใช่ใช่แอบถ่ายโปสเตอร์เดี๋ยวจะไปลงในกลุ่ม
<laughs>
<laughs> จะไปลงในกลุ่มรณพีว่าดูสิมาเจอใครอยู่ที่อุดร
อา ครับผม แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมพิเศษด้วยกับ
<laughs> ใช่ ค่ะ
Gift Angel Meet and Greet with เอ เอฟ นะฮะ วันนี้มากับหนุ่มล่ำบึกด้วยวันนี้
ล้ำมากค่ะ
อ่า อีกสักครู่เจอเขาแน่นอนนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรพิเศษมาฝาก อ่า ชาวอุดรบ้างครับในวันนี้
วันนี้เหรอคะมีแน่นอนค่ะมาทั้งทีมีซิงเกิลใหม่มาฝากค่ะแล้วก็จะมาร้องกันสดๆเลย
อา นะครับ
ค่ะ
ติดตามกันได้นะครับผม
ใช่แล้วก็มีของมาแจกด้วยมีเอ่อมีเพลงเป็นซีดีเป็นซิงเกิลนะคะทั้งของบวกของรอนแล้วก็โปสเตอร์
ครับ อืม
มาแจกกับเอ่อผู้โชคดีด้วยฉะนั้นอย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
ครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยให้โบฝากถึงซิงเกิลล่าสุดนะฮะ อ่าซิงเกิลนี้ฝากเลยครับผม
ได้ค่ะ ก็ต้องขอฝากซิงเกิลนี้ด้วยนะคะ กับรอตรงนี้อย่างเดียวดายค่ะ แล้วก็ขอฝากรายการด้วยทำรายการอยู่
อ่า
Good Morning ค่ะทางไทยพี
ครับผม
บี เอส ค่ะ ทุกเช้าวันเสาร์ตอน เจ็ดโมงครึ่งนะคะเอ่อเป็นรายการเกี่ยวกับการสอนภาษาอังกฤษ แล้วก็การใช้ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องเป็นเกมโชว์ของเด็กค่ะก็
อ๋อ ครับ ครับผม
แต่ผู้ใหญ่ดูได้
อ่าผู้ใหญ่อยู่ได้นะ
และที่สำคัญค่ะ ขอฝากเพลงรอตรงนี้อย่างเดียวดายนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครใช้ระบบ
ครับผม
True หรือว่า True Move H นะคะ สามารถกด สอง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  โทรออก แล้วก็บอกชื่อเพลงได้เลยค่ะ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมขอเข้ามาที่ เก้าสิบห้าจุดห้า Gift Angel ด้วย
แน่นอนค่ะ
นะฮะวันนี้ขอบคุณโบนะครับหรือว่าตอนนี้มาออเดิร์ฟกันก่อนเป็นน้ำจิ้มกันก่อนนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยเราจะไปเจอแน่นอนที่งานนะครับวันนี้ก็ขอบคุณโบมากๆครับสวัสดีครับ
ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดียวดาย
เมื่อสักครู่นี้นะฮะเจ้าของเพลงนี้นะครับเขาได้มาฝากผลงานกันแล้วนะฮะกับโบสาวิตรีนั่นเองนะฮะเรียกว่ายิ่งอยู่ใกล้ยิ่งน่ารัก
มันหัวใจ
เพลงนี้เนี่ยนะตอบสะท้อนถึงความเป็นโสดของสาวๆในปัจจุบันเยอะมากนะทุกวันนี้หลายคนเนี่ยเป็น working woman ทำแต่งานนะอย่าลืมใส่ใจหัวใจหัวใจตัวเองด้วยนะฮะเอาละฮะและตอนนี้มีอีกหนึ่งหนุ่มครับที่ทำให้หัวใจของชาวอุดรนั้นชุ่มฉ่ำมาอีกคนหนึ่ง
เดียวได้ตลอดมา
ต้อนรับกับรอนด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาถึงแล้วนะฮะหนุ่มรอนของเรานะครับมาครั้งนี้เนี่ยอกขยายขึ้นอีกห้าศอก
<laughs> โอเคครับสอบ
<laughs> แม่ ก่อนอื่นเลยนะฮะกระแสของรอนเนี่ยนะครับหลายคนถามถึงเรื่องซิกแพคไม่ใช่ feedback นะฮะ <laughs> แม่ firm firm หุ่นเนี่ยเอาเอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า firm หุ่นเนี่ยเราใช้เวลานานไหมกี่ปีถึงออกมาเป็นแบบนี้
ครับ โอ้ก็จริงๆแล้วผมก็ออกกำลังกายมาเรื่อยๆนะครับใช่ก็ตั้งแต่ออกมาจากบ้าน
ครับ
เอ เอฟ ก็เริ่มเลย
อืม
นะก็สี่ปีแล้วคือผมเล่นมาเรื่อยๆครับคือเราไม่ได้เร่งหรือไม่ได้แบบอะไรคือเหมือนเราก็
นะ ครับ อืม
เล่นให้ได้แบบรูปร่างด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ได้สุขภาพด้วย
ครับ อ่า
ครับ
จนพร้อมนะฮะจนออกมาเป็นซิงเกิลล่าสุดเลย
ใช่ครับผม
ครับชื่อเพลงว่า
พร้อมหรือยังครับ
ครับผมซิงเกิลนี้เนื้อหาเป็นไงบ้างครับแล้วสไตล์เพลงเป็นแนวไหนฮะ
ครับก็สำหรับเนื้อหานะครับของของเพลงพร้อมหรือยังนะครับก็เป็นเกี่ยวกับประมาณว่าอย่างในตัวเพลงเนี่ยคือเราเราอยู่ในงานเลี้ยงงานพร้อมงานหนึ่ง
ครับผม
แบบเราก็แบบจะไปสนุกสนานกันอย่างเงี้ยครับก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยถูกใจเรา
อ่า อืม
เราก็แบบประมาณว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันพร้อมแล้วนะเธอเนี่ยพร้อมหรือยังอ่าประมาณนี้ครับแล้วก็อย่างแนวสไตล์เพลงเนี่ยจะเป็น
อืม
Electronic Pop Trance ครับคือเป็นเป็นเพลงของเอา
ครับผม
sound ดนตรีทางตะวันตกครับมาใช้ในเพลงนี้ด้วยครับเพื่อจะเพลงเนี่ยอยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนฟังแล้วคืออยากสนุกไปกับเพลงด้วยครับ
อืมนี่ฮะก็จะเป็นเต้นเลยเต้นเต็มรูปแบบเลยนะฮะ
เต้นครับ เต็มเหนียวครับผม
นะครับผมพูดถึงการเต้นนะฮะดูจาก เอ็ม วี เอ็ม วี นี้พูดถึง เอ็ม วี ก่อนดีกว่า เอ็มวีนี้ถ่ายทำกันยังไงบ้างฮะแล้วก็เป็นยังไงบ้างในการถ่ายทำบรรยากาศ
ครับผม ครับ ก็สำหรับ เอ็ม วี พร้อมหรือยังนะครับก็คือใช้เวลาถ่ายทำหนึ่งวันแต่ว่า
ครับ
เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืน
โอ้โห
ก็คือผมเต้นทั้งวันครับ
เต้นทั้งวัน
เต้นไม่เคยเต้นเยอะขนาดนี้มาก่อน
เออ
เต้น <laughs> นี่นึกถึงวันถ่ายยังปวดหลังเลยนะ เต้นทั้งวันครับผมแต่เพราะว่ามันก็จะมีหลาย
เออ ครับ
location แล้วก็จะมีเสื้อผ้าหลายชุด
อืม อืม
นะครับเวลาถ่ายอ่าชุดหนึ่ง location หนึ่งเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าใช้หลายมุมก็ต้องเต้นหลายรอบหน่อยครับ
ครับ เห็นมีไปเต้นบน อ่า คอนเทนเนอร์นะฮะไปเต้น
ใช่อันนี้เป็นเป็นเหมือนลำโพงอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็มีครับ
เอ่อ ครับผม
มีเหมือนกัน
พูดถึงการเต้นแล้ว เรื่องการเต้นนะครับ เรามีการดีไซน์การเต้นหรือว่า อ่า การเต้นเรามีอะไรใส่เข้าไปเพิ่มตรงนี้บ้างครับ
อ่าเรื่องการเต้นใช่ไหมครับก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างอย่างตัวการดีไซน์เนี่ยคือเราอาจจะไม่ได้เป็นคนออกแบบท่าเต้นแต่ว่า
ครับ
เราก็เสนอความคิดเห็นครับ
อืม
ให้กับทาง choreograph ว่าเฮ้ยเราอยากได้สไตล์การเต้นที่มันแข็งแรงครับ
ครับ
แล้วก็ท่าเนี่ยอาจจะไม่ยากมากเท่าไหร่แต่คืออยากจะให้ให้คนดูเนี่ยดูแล้วก็บางบางท่าคืออาจจะเต้นตามเราได้ด้วย
อืม ครับผมนะฮะ
ครับผม
วันนี้เนี่ยรอนนะครับก็จะมีกิจกรรมด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
กับ Gift Angel Meet and Greet with เอเอฟ
ใช่แล้วครับ
นะฮะ วันนี้ก็พบกับรอนแล้วก็โบได้
ถูกต้องนะครับผมนะก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับประมาณสักเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ปั๊บก็เดี๋ยวเจอกันที่กันงาน
นะครับ ครับ
Meet and Greet เลย
ใช่ครับผม
นะครับก็ถ้าเกิดใครที่นะครับชาวชาวชาวอุดร
อืม
นะครับผมที่เขาเรียกว่าได้ฟังอยู่นะครับหรือว่าใครที่อยากมาเนี่ยก็
ครับ อืม
สามารถมาฟังสดๆกันได้เลยเพราะว่าวันนี้นะครับเราสองคนจากบ้าน เอ เอฟ ห้า นี่คือมีเพลงนะครับมาฝากทุกคนกันแน่นอน
ครับผม
ครับ
พูดถึงเพลงนิดนึงนะฮะ ย้อนกลับมาเพลงนิดนึง
ได้ครับ
มาครั้งนี้ออกเดี่ยวแล้วเป็นแดนซ์ แต่ครั้งที่แล้วที่มา Gift Angel เนี่ยจะเป็นสไตล์ One Two Three Soul
ถูกต้องครับผมก็ประมาณสามปีแล้วครับ
เออ สามปีนะฮะ
<laughs> อันนั้นเป็นเป็นโปรเจกต์ครับผม One Two Three Soul ที่เป็นเพลงเพลงฟังครับ
ครับ อืม ครับ
ใช่ซึ่งก็ได้มีโอกาสได้ได้ร่วมของโปรเจกต์นี้ด้วยครับก็อาจจะอาจจะใช้เวลาแบบว่าหายไปยาวนานหน่อยเพราะว่าหลังๆก็ถ่ายละคร
อืม ครับผม
ครับ
จริงๆแล้วตัวรอนเองเนี่ยชอบเพลงแนวไหนอย่างเพลงเต้นกับเพลงโซล
จริงๆแล้วคือเพลงมันคือผมชอบทุกแนวแหละเพราะว่าอย่างเพลงร้องเพลงฟังแบบเนี้ยครับมันก็ถือว่าเป็นเพลงที่มันมีความหมายที่ดีแล้วก็ได้ร้องกันได้ฟังกันเพราะๆ
อ่า อืม
แล้วก็อย่างเพลงจังหวะเร็วๆเนี่ยคือเราก็ได้เต้นไง
อ่า ออกกำลังกาย
จริงๆแล้วคือเราก็ชอบหมด
ครับผม
อย่างที่บอกไปแต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่าเราจะนำเสนอออกมาเป็นในรูปแบบของอะไรครับ
ครับ จะรูปแบบไหนนะ ก็ต้องฟังของรอนนะฮะ ชาวอุดร
ถูกต้องครับผม
<laughs> นะฮะ แล้วก็พูดถึง เอ่อ เอ่อ เอ็ม วี ไปแล้ว เพลงไปแล้วนะครับผม
<laughs> ครับ
มาถึงผลงานปัจจุบันนี้ นอกจากงานเพลงแล้วมีผลงานอะไรบ้างครับ
ครับผมก็ล่าสุดครับที่เพิ่งที่เพิ่งจบไปทางช่องสามก็คือเรื่องดาวเกี้ยวเดือนนะฮะใครได้ติดตามครับก็คือผู้กอง
อืม ครับผม อ่า
ผู้กองอภิเชษฐ์ครับ
ครับ อ่า พี่กองพิเชษด้วย
ถูกต้องที่เพิ่งที่เพิ่งจบลงไปนะครับก็หวังว่าทุกๆคนจะสนุกไปกับละครเรื่องดาวเกี้ยวเดือนนะครับแล้วก็วันจันทร์หน้าครับผมสาวพระเพ็งครับ
ฮะ ครับ อ่า ครับผม
จะอวสานแล้วเหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากละครอีกหนึ่งเรื่องให้ติดตามแล้วกัน
อ่า ครับผม
นะครับแล้วก็มีพิธีกรรายการครับผมรายการนักคิดตะลุยอาเซียนครับทุกๆวันพุธครับทางช่องมอนเทนไนทีวีหกโมงเย็น
อืม
นะครับเป็นรายการที่เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนบ้านอาเซียนของเรา
ครับ
นะครับยังไงก็อยากจะฝากให้ติดตามครับแล้วก็
อืม
ประมาณประมาณมกราคมครับผมของปีหน้านะครับจะมีละครเพลงครับผมเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์
ครับ
The Musical ครับ
อืม
เป็นละครเวทีสุนทราภรณ์ที่ อันนี้เป็นตอนที่สี่แล้วนะครับ
ครับ
ชื่อว่าเพลงรักของเธอ
อ่า
ซึ่งซึ่งละครเวทีครั้งนี้ผมเล่นกับพี่โบด้วย
อ่า
นะครับแล้วก็นักแสดงนำมันก็จะมีไต้ฝุ่น เค พี เอ็น นะครับ
โอเค
เป็นการที่เขาเรียกว่า
นำเพลงสุนทราภรณ์มา
ถูกต้องครับผมนำมาขับร้องกับคนรุ่นใหม่ครับแต่ผมก็รับรองว่าเสน่ห์ของความความเป็นเพลงสุนทราภรณ์เนี่ย
ครับผม อืม ครับ
มันยังคงอยู่แน่นอน
นะฮะ
ยังไงก็ยังไงก็ผู้ใหญ่หลายคนแหละที่เป็นแฟนเพลงตรงนี้ผมก็อยากจะ
ครับ อืม
ขออนุญาตเชิญชวนครับ
ครับ
ให้ลองมาฟังการนำเสนอในรูปแบบใหม่ๆแต่ว่าผมรับรองว่าเสน่ห์มันยังคงอยู่
เออ
แล้วก็เด็กรุ่นใหม่
ครับ
ที่คิดว่าเพลงสุนทราภรณ์เป็นเพลงที่แบบว่าเฮ้ย
เก่าเออ
เก่าหรือเปล่าอะไรแบบนี้คือ
อ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเริ่มซ้อมแล้วนะ
อ่า
ผมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่มีเสน่ห์มาก
ครับ
นะครับยังไงก็อยากจะเชิญชวนกันแล้วก็จุดเด่นของตอนนี้คือเป็นเรื่องของลีลาด้วย
อืม
นะครับก็คือจะได้เห็นการเต้นลีลาแล้วก็การร้องเพลงสุนทราภรณ์นะซึ่ง
ครับ เออ
ซึ่งมีเสน่ห์มากมายยังไงก็อยากจะฝากให้ติดตามผลงานด้วยครับผม
ครับผม นี่เราเคยไปดูของรอบที่แล้ว ภาคที่แล้วที่
ครับผมเป็นไงบ้างครับผม
ที่พี่บอยเต๋า
พี่บอยกับพี่กับเต๋าอ่าใช่ครับ
อ่า ไปดูนะ คือเราก็จริงๆเราก็คิดนะว่า เอ้ย เพลงสุนทราภรณ์เราไป เอ๊ะ มันจะเป็นรู้สึกไง
คิดว่าจะฟังรู้เรื่องไหมคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นยุคของเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้เพราะผมตอนแรกผมที่เขาติดต่อมาผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อ่า ใช่ ใช่ไหม เออ
เราอาจจะไม่ได้ไม่คุ้นเคยครับ
ครับ
แต่เนี่ยพอผมเริ่มซ้อมปั๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบเพลงมันเพลงมันสวยงามมาก
อืม จริงๆฮะ
เนื้อเพลงอะไรต่างๆมันแบบมีความหมายมากๆครับแล้วก็พอนำมาแบบ
อืม
arrange เป็นเป็นแบบแบบใหม่แล้วเนี่ยมันน่าฟังมันดูแบบฟังง่ายมากขึ้น
อ่า มี ครับ
แล้วก็ทันยุคสมัยมากขึ้นแบบนี้ครับ
คือคือคือฟังดูแล้วเนี่ยมันจะมีบีทอะไรเพิ่มขึ้น ฟังดูแล้วมัน เออ จริงๆเนื้อหาเนี่ยสวยงามเนื้อหาดีมากนะฮะก็ฝากแล้วกันนะครับ
เนื้อหาดีถูกต้องครับผม ใช่ครับ
กับ เอ่อ สุนทราภรณ์ The Musical
ครับเพลงรักของเธอครับผม
อ่ะ ครับผม ชื่อตอนว่าเพลงรักของเธอนะครับผม
เพลงรักของเธอ ครับ
อ่ะฮะ feedback ของเพลงพร้อมหรือยังนี้เป็นไง ลืมถามนิดนึง <laughs> feedback ดีไหม
ดีครับดีเพราะว่าอย่างแฟนอย่างตัวแฟนคลับเองเนี่ยเขาก็เขาก็รอครับ
อืม ครับ
รอให้จะได้ติดตามผลงานของเราอยู่แล้ว
อืม ครับผม
นะครับก็น่ารักครับทุกคนแบบว่าให้การตอบรับเป็นอย่างดี
ครับผม เรียกได้ว่าหลังจากรอนนะฮะ ได้ถ่าย เอ็ม วี เต้นกันจนปวดหลังแล้วนะฮะอาการที่ตามมาคือปอดบวมเลยใช่ไหมครับ
ครับ <laughs>
<laughs> นี่ถอดเสื้อตลอด ถอดเสื้อตลอดเลยช่วงนี้ <laughs> แหม โอเคนะฮะ เดี๋ยวให้รอนฝากผลงานนะฮะ ทิ้งท้ายให้กับชาวอุดรเลยครับผม
ได้เลยครับผมก็ฝากนะครับผลงานแฟนๆชาวอุดรทุกคนด้วยนะครับผมก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับของรอนเนี่ยนะครับพร้อมหรือยังยังไงก็
ครับ
อยากจะฝากให้ติดตามดูนะครับแล้วก็ฝากละครครับสาบพระเพลงจะลาจอกันไปแล้วแล้วก็รายการนักคิดตะลุยอาเซียนครับทุกวันพฤหัสหกโมงเย็นทางช่องเก้าครับแล้วก็ฝากติดตามข่าวๆต่างๆได้ทาง
ครับผม
Instagram ด้วยของเรามี Instagram แล้วก็
ครับผมอ่า
Twitter ครับผมรอน underscore ภัทรพลนะครับ
ครับผม
แล้วก็เขาเรียกว่าให้มาติดตามดูผลงานได้
ติดตามอ่า พูดคุยกันได้นะฮะ
ถูกต้องครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดเพลงได้ครับผมที่ true music dot com ครับ
ครับผม ครับผมนะ แล้วก็นี่คือหนึ่งหนุ่มนะครับ ที่เรียกได้ว่ามีความสามารถทั้งการร้องการเต้นและงานแสดงครับ กับรอนครับ สวัสดีคร
ครับขอบคุณมากันะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ